Pitstop Express ใน EP นี้ครับสืบเนื่องมาจาก EP ที่แล้วนะครับ เราได้เจมกับน้องเฟิร์สนะครับมาแนะนำกับรถ touring ที่ทำเครื่อง stage 2นะครับ วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่ง EP ครับที่หนึ่งจะพาท่านผู้ชมมาเรียนรู้และทำความรู้จักกับอีกหนึ่ง stage ครับ ข้อมูลจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวผมจะให้เจมส์นะครับมาแนะนำว่าทำจุดไหนไปบ้างนะครับคอยติดตามรับชมกับ Pitstop Express ใน EP นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แล้วเอาวันนี้ไม่มีไมค์นะวันนี้
วันนี้ ไม่มีไมค์ใช้ไอ้ไมค์
อ๋อได้อยู่ใช่ไหมโอเคโอเค
shotgun แทน ตอนคลิปที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่อง
อ่าฮะ
stage 2ไปแล้ว ได้ข่าววงในมาว่าพี่เจมส์คันเนี้ยทำถึง
อืม
stage 3หรือ4ครับ
stage 4
stage 4เลย
ใช่คันนี้ stage 4เปลี่ยน จาก107 cubic เป็น114 cubic
114เลย
แต่114ที่กำลังหมายถึงคือ114 performance
โอ้โห ก็คือจะแรงกว่า114โดยปกติ
ธรรมดาใช่ 114โรงงานกับ114
มาก
performance เนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน
อืม อื
ใช่ที่ว่าฮาร์เลย์เขามีอุปกรณ์กับอะไหล่หลายชิ้นเนี่ยที่มันทำให้มัน
ม ครับ
performance ขึ้น
อื
มันถึงแตกต่างกันระหว่าง114โรงงานกับ114
ม
performance
ครับ อย่างนี้ขอให้พี่เจมส์เกริ่นให้หน่อยว่า stage 1คืออะไร2คืออะไร3 คืออะไร4คืออะไร
นะฮะ โอเคเราจะเอาเป็น stage 1ก่อน
stage 1เนาะ
stage 1ก็คือท่อไอเสีย
ครับ ครับ
กรองอากาศ
อืม
นะแล้วก็กล่องจูน
อืม
อันเนี้ยเขาจะเรียกว่า stage 1ก็คือ
stage 1
ระบบดู
อืม อืม
ดอากาศเข้าได้รอบด้านหรือเขาจะเรียกว่า high flow
อืม
ก็คือสามารถนำอากาศเข้าได้รอบด้านก็คือจะเกิดจากการเปลี่ยนกรอง
อ๋อ
สองไอเสียที่ออกดีขึ้นเกิดจากการเปลี่ยนท่อ
เปลี่ยนท่อ
ท่อก็ขยาย คือท่อแต่งอ่ะอย่างที่ทุกคนรู้แหละมันก็จะแล้วแต่ว่าสำนักไหนค่ายไหน
ครับ อ่า อืมอืม
ก็จะท่อมันก็ใหญ่ขึ้น
ครับ
อากาศดูดเข้าได้ดีขึ้น
ครับ
แต่สองอย่างเนี้ยถ้ามันจะทำงานได้สมบูรณ์ที่สุดมันก็ต้องมีกล่องจูน
อืม ครับ
กล่องจูนเนี่ยก็คือ เราจะใช้ ปรับใน ระบบของการฉีด
อืมฉีดน้ำมันเข้าไปใช่ไหมครับ
น้ำมัน ใช่การฉีดน้ำมันแล้วก็การเผาไหม้
อืม อืมอืม
จะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับแล้วก็ stage 2เป็นยังไงบ้าง
stage 2เนี่ย เหมือนที่คลิปที่แล้วที่พี่หนึ่งได้นำเสนอไป
อ่า ครับ
ก็คือ stage 2เนี่ยจะมีในส่วนของ cam
อืม
แล้วก็ push rod
push rod นะครับ
ที่เพิ่มเข้ามา
cam นี่ก็คืออยู่ในนี้
cam จะอยู่บริเวณนี้
อ๋อตรงนี้เนาะ
จริงๆแล้ว cam อันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วแหละแต่ว่าเอามาให้ดูเผื่อคนจะไม่เข้าใจว่า
ครับ
cam Cam เนี่ยถ้าเป็นช่างทั่วไปหรือ
ครับ
คนที่รู้เกี่ยวกับเรื่องช่างเนี่ยเขาจะรู้ว่าหน้าตา
อืม
cam คืออะไร
อ่าใช่
นะ ไม่ใช่ cam ที่ burn กันนะไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เป็น cam
<laughs> นี่อันนี้คือ cam นะครับ
เป็น
ครับ
cam ของมิวอกกี้เนี่ยอย่างที่รู้คือเขาใช้ระบบ
อืม
single cam
single cam แล้วก็คืออันเดียวแท่งเดียว
ใช่ก็คือใช่เป็น cam เดี่ยวมันจะไม่เหมือนกับ twin cam twin cam ชื่อก็บอกตรงๆแล้วว่า twin ก็คือคู่
ครับ
ก็เป็น cam คู่ประมาณนี้
อืมโอเค
ก็เราได้stage 2เนี่ยก็คือเปลี่ยน cam กับ push rod
ครับ ครับ
push rod ก็คือ แปลเป็นภาษาพูดกันรู้เรื่องก็คือก้านกระทุ้ง
ก้านกระทุ้งเนาะ
ใช่ก้านกระทุ้งจะอยู่บริเวณตรงนี้
อืม
เราจะต้องเปลี่ยน
ครับ
ถามว่าทำไมจะต้องเปลี่ยนก็คือ push rod เนี่ยสำหรับ push rod ที่ performance เนี่ย ความยาวในการบวกลบของเขาอ่ะ
ครับ
มันจะยาวขึ้น
ครับ
อาจจะยาวขึ้น0จุดอะไรก็แล้วแต่ว่าสำนักไหนเขาทำแล้วก็
ครับ
push rod อีกแบบนึงก็คือ push rod แบบ adjust ก็คือปรับตั้งได้ อันเนี้ยผม
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะซื้อเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อเป็นแบบ adjust ได้
อืม
ของค่ายไหนก็ได้ ผมว่าเขาน่าจะมีมาหมดแล้วตอนนี้
อืมอืม
ก็ลองหาดู
ครับ
ลองหาดูในส่วนของ stage 2เนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างถ้าจะเอาในรายละเอียดที่ลึกเนี่ย
อืม
มันก็จะมีในส่วนของเบอร์ cam
เบอร์ cam
มันก็จะแล้วแต่ว่า
อืม
จะเป็น cam เบอร์อะไรไซส์อะไร
ที่วันนั้น
มี 465 475 อะไรเงี้ยมันก็มีหลายเบอร์มีเป็น
465 475
5 เบอร์เป็น
โอ
หลายเบอร์เล้ย
ก็คือแต่ละเบอร์นี่ก็คือคุณสมบัติต่างกัน
เยอะแยะมากมาย ต่างกันใช่
แรงต้นแรงหรือว่ารอบกลางหรือรอบปลายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จะเป็นประมาณใช่ใช่เป็นอย่างนั้น
ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบ
ใช่
แล้วเดี๋ยวลองศึกษากันอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ส่วน stage 3
ครับ
stage 3สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ถ้าคนที่อัพ CC ตาม
อืม
stage เนี่ย
ครับ
คุณจะไม่ต้องเสียตังค์ครั้งเดียวตูมเดียวเลย
อืม อืม
มันเหมือนว่ามันค่อยๆ คุณค่อยๆจ่ายไปทีหน่อย
ทีละหน่อยอ่า
ทีหน่อยทีหน่อยก็คือสิ่งที่คุณซื้อมาเนี่ยมันก็ยังใช้ได้
ใช้ได้หมด
อย่าง stage 3เนี่ยเขาจะ request ก็คือ
อืม
cam
cam นะครับ
แต่ถ้าคุณผ่าน stage 2มาแล้วอ่ะ
อืม
ก็หมายความว่าคุณเปลี่ยน cam มาแล้ว
ครับ
ใช่ป่ะ stage 3ที่ผมจะพูดถึงก็คือ
อืม
มันจะมีในส่วนของ เสื้อสูบ
เสื้ออ๋อเสื้อสูบนะครับ
เป็น cylinder กับลูกสูบ
ลูกสูบข้างใน
แล้วก็จะเป็นสปริงวาล์ว สปริงวาล์ว
อ่าสปริงวาล์วนะครับอ่า
จะเป็นตัวนี้ที่ใน stage 3อ่ะเขาอัปเกรดมา
อ่า
ก็คือเพิ่มขนาดลูกให้ใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ
เปลี่ยนเสื้อใหม่เพื่อที่จะรองรับกับลูกสูบที่ใหญ่ขึ้นนะแล้วก็สปริงวาล์วรองรับแรงกดกับแรงอัด
อืม ครับ อ่า
ของ cam กับลูกสูบเนี่ยให้มันไหว
อืม
เพราะว่าค่า
อ่า
K ของสปริงวาล์วเนี่ยมันแตกต่างกัน
อ่า
สปริงวาล์วที่อัปเกรดก็จะแข็งขึ้น
ครับ
ซึ่งโอกาสที่เล็บวาล์วจะหลุดหรือวาล์วจะหลุดเนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม อ่า อ่า
มันอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ โอเค
ส่วน Stage 4 ก็คือตรงนี้
นี่คือคันนี้เลย
ใช่คือคันนี้เลย
ที่พี่เจมส์โทรมา
ใช่
โทรมาบอกว่าคันนี้ทำ
คันนี้เลย
stage 4ก็เลยรีบเข้ามา
ใช่คัน ใช่คันนี้ก็คือ ลูกค้า up cubic จาก107เป็น114
114
มีอะไรบ้างก็คือมี
ครับ
cam
อืม
มี ลูกสูบละเสื้อสูบ
ครับ ครับ
ฝาวาล์ว
ฝาวาล์ว
แล้วก็ ในชุดฝาวาล์วเนี่ยของเขาเนี่ย
อืม
เขาจะ performance ของในเรื่องของวาล์วมาแล้ว
อ่า
แล้วก็สปริงวาล์วมาแล้วเรียบร้อย
ครับ
ก็คือเราสามารถนำมายกใส่ได้เลย
อ่า
ลูกสูบก็ขยายใหญ่ขึ้น
ครับ
นะแล้วก็ฮาร์เลย์เนี่ยเขา ทาง Screaming เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเก็บ
อืม
detail ของ performance น่ะให้มันได้มากที่สุดอย่างเช่นเสื้อที่ถูกขัดมา
อ่า อ๋อ ครับอ๋อเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ
นะ ใช่ แล้วก็จะมีในส่วน อันนี้ก็เป็น
อืม
ส่วนของการ performance ของ Screaming
ก็คือพูดง่ายๆถ้าเกิดสมมติศัพท์ช่างก็คือปากผีเสื้อลิ้นปากผีเสื้อ
ใช่ใช่ลิ้นปากเสื้อเรือนลิ้นเร่งเรือนลิ้นเร่ง
ลิ้นเร่งครับอืม
แล้วก็จะมีหัวฉีด
อืมหัวฉีดเพิ่มขึ้นมา
ขึ้นมาให้ แล้วก็เขาจะไปดูตรง แผ่นคลัตช์
ครับอ๋อแผ่นคลัตช์ด้วย
ตรงแผ่นคลัตช์ ก็เปลี่ยนสปริงคลัตช์ก็เปลี่ยนทำให้มันจับได้ดีขึ้น
อ๋อ กำลังจะถามเลยในเมื่อ up stage แล้วเนี่ย อัพCC แล้วเนี่ยคลัตช์มีปัญหาไหมใช้ได้ของเดิมไหมอันนี้คือเขาเอามีมาให้เลย
อ่า ใช่เขามีมาให้เลยพร้อมสปริงพร้อมอะไรเลยก็คือ
ทั้งชุด อ่า
ทาง Screaming เขาก็คำนวณมาแล้วแหละว่า performance ประมาณเนี้ยที่มันจะรองรับกับความเร็วกับความแรงกับ
ครับ ครับ
ของเครื่องยนต์ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยจะเป็นประมาณนั้น
อืม นั่นแสดงว่าเขาคิดคำนวณมาให้หมดแล้วเนาะ
ใช่เขาคำนวณมาหมดแล้วมันกลายเป็นว่าเราไม่ต้องไปจับอะไรมายัดเข้าไป
อ่า
ใช่ปะก็คือทุกอย่างเขาคำนวณมาให้ละเราก็มีหน้าที่ติดตั้งแล้วก็ตรวจเช็คว่า
โอเค
อะไรแต่ละชิ้นที่มาเนี่ย
อืม
มัน clearance มันโอเคไหม
ครับ
สเปคหรืออะไรอย่างเงี้ยมันโอเคหรือเปล่ามันมีผิดพลาดอะไรไหมเราก็คอยเช็คแค่ตรงนี้ใช่แต่ถ้า
อืมอืม อืมก็คือ
คนผ่านในส่วนของ stage 1มาแล้วอ่ะก็หมายความว่าคุณมีกล่องละ
ครับ อืม
กล่องก็ใช้ได้เลย
อืม
ยาวๆไป
แล้วมีคำถามมาว่าอันเนี้ย up จาก107เป็น114แล้วเนี่ย
นะฮะ
พอมันขึ้นมาเป็น114ความแรง กับสมรรถนะมันก็เท่าเหมือน114ทั่วไปหรือเปล่าครับ
ไม่เท่าไม่เท่าเออ
โอ้ยแรงกว่ากันเยอะไหมถ้าเกิดพูดเป็นความรู้สึก
เยอะไหมถ้าเอาตาม กราฟบน dyno เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะแรงกว่า
แรงกว่าเยอะเลย
แต่ถ้าถามว่า เราเอามาได้กี่ม้าเนี่ยมันอยู่ที่ว่า คนที่จูนเนี่ยเขาจะจูนแบบไหนมันก็แล้วแต่
ก็อยู่ในการจูน แต่จริงๆยิ่งแรงม้าเยอะมันก็ยิ่งขับยากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ถ้ารถแรงอ่ะมันก็เหมือนรถแข่งอ่ะมันก็พร้อมที่จะพุ่งออกไปตลอดเวลามันอาจจะหาความ
ใช่ อ่า
smooth หรือขี่แบบ cruise ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเป็นประมาณนั้น
อ่า คือผมมาช่วงท้าย
อ่า
เหมือนจะท้ายแล้วนั่นแหละใส่อะไรไปแล้วบ้างครับ
<laughs> ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วตอนนี้ผมเปลี่ยน ตอนนี้มี cam
อืม
นะ มี cam 515 cam SE 8 515
ใส่ cam ไปแล้ว 515นะครับ
515แล้วก็จะมี lifter ของ Screaming
อืม
lifter ใส่ไปแล้วเรียบร้อย
อ่า มาช้าไป
ลูกปื นขับ cam เป็นลูกปืน
ครับ
performance ของ Screaming ก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
นะฮะแล้วก็ในส่วนของเสื้อสูบกับลูกสูบก็เปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อย
อืม ครับ ครับ
เดี๋ยวผมมีรูปให้
อ่า โอเค
แล้วก็ในส่วนของเสื้อวาล์วเนี่ย
ครับ
สังเกตว่าเสื้อเดิมเนี่ยเขาจะไม่มีติดเพจตรงเนี้ย
อืม อันนี้มี
เพจตรงเนี้ยมันจะบ่งบอกว่าอันเนี้ยเครื่องของคุณเนี่ยได้อัปเกรดมาแล้ว
อ๋อ
นะฮะก็คือเป็น Screaming ทำกับ CNC
ครับอื
อะไรอย่างนี้เป็นประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมา
ม
test ต่อว่า แรงดันน้ำมันเป็นยังไง
ครับ
มีรอยรั่วภายในระบบหรือเปล่า
อืม
แล้วก็กำลังอัดอยู่ที่เท่าไหร่ก่อนที่เราจะสตาร์ทแล้วก็จะจูน
อืม อ่า
เราต้องดูตรงนี้ก่อน
แต่ก็บอกก่อนว่าคันนี้คือตอนแรกเลยเดิมทีเขาทำเป็น stage 1มาก่อน
ใช่ใช่
ถูกไหม แล้วก็กระโดดข้ามเลย
ใช่กระโดดข้ามเลยใช่
ข้ามมาสี่เลยเพราะฉะนั้นเขาเสียตังค์ตูมเลยก้อนใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ
ใช่ตูมเดียวก็ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้
ทำได้ไม่ต้องไต่
ใช่ไม่ต้องไต่ก็ได้แต่อย่างน้อยคุณก็ต้องมีท่อกรองกล่องมาก่อนละ
เออ อ่า
ใช่ไหมล่ะ
อ่า
มันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ตอนเนี้ยทาง Screaming เขา ทำ part ใหม่ขึ้นมาก็คือเป็น
ครับ
stage 4แต่เป็น128 คิวกับ
เออ
131 คิว
เออ 131
โอ้โหแม่งแรงกระโชกโฮกฮากใช่มี
แรงมาก
ศูนย์ที่ พระราม 9เขาได้ทำละคันหนึ่งแต่ฝั่งเราก็
อ่า ยัง
กำลังรอผู้โชคดีอยู่
<laughs> แต่คันนี้ก็ดูไปก่อน
ใช่ใช่
คือจริงๆ เอาจริงๆ พูดจริงว่าตามหลักเลยคือค่อยๆไต่ดีกว่า
ใช่ค่อยๆไต่
มันจะได้ชินกับรถเนาะ
ด้วย
ด้วยฮะ วันนี้ทำ stage
เราจะได้รู้บางคนเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะมีรถที่แรงแบบกระโชกโฮกฮาก
อืมอืม
บางคนซื้อฮาร์เลย์อยากได้รถที่มันขี่ smooth เดิมๆเหมือนผมเจอในเคสของลูกค้าแต่งรถแรงเลย
ครับ อืม อืม
เข้ามาเราแล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมรถฉันมันกระตุกแบบ
อืม
ขี่แล้วมันกระตุกมันไม่มีความ smooth เลยนู่นนะ
อ่าอ่า
จนเราถามลูกค้ามาว่า ในเครื่องยนต์ของคุณไปทำอะไรมาบ้างปรากฏว่าเขาเปลี่ยน
อ่า
cam มา
อ๋อ
ไปเปลี่ยน cam ใช้กล่องใช้นั่นใช้นี่เยอะแยะมากมายแล้วก็ซึ่งตัวเองเนี่ยไม่ได้ต้องการการตอบสนอง
อืม
แบบนั้นเขาชอบความ
อืม
smooth ก็เลยเปลี่ยน cam เดิมกลับเข้าไป ตอนนี้ก็
อืม
happy
happy
enjoy
<laughs> เออเหมือนบางทีมันไปหาอย่างอื่นแทนเส้นผมบางภูเขา
<laughs> มัน ใช่ ใช่อะไรอย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมแนะนำว่า
อ่า
สำหรับมือใหม่หรืออะไรเงี้ยค่อยๆไต่ไปก็ได้
ครับ
เราเริ่มตั้งแต่ stage 1จูนกล่องเนี่ยผมว่ารถมันก็วิ่งดีขึ้นละ
อืม
ลองใช้ดูก่อนขี่ให้จนรู้สึกว่าความเร็วมันไม่พอว่ะแค่เนี้ยอันนั้นอ่ะค่อยว่ากัน
อ่า ครับ
มันจะอัปเกรดเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำอย่างตอนเนี้ยก็คือ stage 2
อ่า
เครื่องมิวอกกี้อย่างที่ผมบอกอะ stage 2คือ
ครับ
cam ตัวเดียวแม่งเสียงเปลี่ยนเลย
อืมใช่ใช่กระพือเลยนะ
เสียงแม่งแบบโอ้โหบันเทิง
จริงๆนะ
เออ
มันขึ้นเยอะเลยอะเอาแค่เดินเบาเฉยๆนะครับ
จริงจริงจริง ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆลูกค้าเขามีชุดสี
อ่า อ่า
body paint ของช่างอิด
อ่า
ช่างอิดนี่ผมได้ข่าวว่าจองคิวกันเป็นปีเลย
เออไหนขอดูผลงานหน่อยขอดูผลงาน
กว่าจะได้ paint เดี๋ยวผมให้ดูแบบเล็กๆน้อยๆก่อนเพราะว่ายังไม่ได้แกะเช็คเลย
นะไปตามไปดูผลงานครับ
นี่
นี่เป็นไงเป็นไง
ดูบังโคลนของเขา
อ่าใช่
สวยนะ เป็นช่างแบบช่างคนไทยที่แบบทำใช่ช่างคนไทยที่แม่ง
โอ้ทำด้วยมือเลยเนี่ย อืม
ทำสีได้แบบ ได้ดีอ่ะคือผมชอบในการที่แบบ
อืม
เส้นของเขาหรืออะไรแม่งดูเหมือน
ก็เนียนนะ
คือดูเหมือนเอาหุ่นยนต์อ่ะ
อืมเหมือนพ่นเครื่องพ่นเลยอะ
เออ ใช่แม่งเอาเหมือน เอาหุ่นยนต์ขีดเส้นอ่ะ เออ
แต่จริงๆเตะติดมือ
ใช่คิดว่านะคือเขาคงมีเทคนิคของเขาแหละเราอาจจะเข้าไปไม่ถึงตรงจุดนั้น
อืม ครับ อืมอืม
เออแต่ผมอ่ะผมชอบแม่งสวยดี
สวยดีเนาะโอเค
เนี่ยก็
อันนี้คันนี้เขาทำเป็น club style ใช่ไหม
ในทำนองนั้นใช่
ในทำนองนั้นใช่ไหมครับ
อ๋อ
อย่างบางคนเนี่ยเข้าใจหลักการคือพอตอนนั้นทำ
ไปคือ
stage 2เอ๊ะทำไมจะต้องมาเอาคีมมาตัด
อะไรนะ
คีมมาตัดตรงนี้แต่คันนี้ไม่ต้องตัดเพราะทำ stage 4เลย
อ่า ใช่ stage 4 เลยคือเราแกะอยู่แล้วเขาก็เลยเลือกใช้เป็น
ใช่ไหมครับ อืม
push rod เดิมได้นะ
อ๋อ
push rod เดิมคือ push rod ที่ไม่ได้มีแบบ option ในการปรับตั้งอะไรได้อย่างเงี้ย
อืมครับ
แล้วก็ที่เราไม่ตัดเพราะว่า ลูกค้าไม่ได้ request ละหนึ่ง
อืม
สองก็คือเราต้องได้แกะพวกนี้อยู่แล้ว
อืมอืม
ก็สามารถที่จะใช้ได้แต่ว่า
อ๋อก็คือต้องเปิดท่อนบนเนาะ
ถ้าในอนาคตลูกค้าอยากจะใช้แบบ adjust ได้อะมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะ
ครับ
performance ให้กับเครื่องยนต์ได้
อืมบางคนตกใจที่เห็นครีมใหญ่ๆดีดปับเข้าไป
เออ นิดนึงแหละบางคนก็อาจจะแบบทำใจไม่ได้โอ้ยยังตัด
โอ้ยอะไรวะ แต่จริงผมเห็นตั้งแต่สมัยเครื่องอีโวแล้วว่ะ
ใช่ใช่
แต่เอาจริงๆย้อนกลับไปก็ตั้งนานแล้วนะครับ
โอ้ยนานแล้ว
นานแล้วเนาะ
วิธีนี้คือเขาทำกันมา ค่อนข้างที่จะนานละแต่ว่าด้วยความที่ว่าก่อนจะตัดเนี่ยเราจะถามลูกค้าตลอด
อืม ครับ
ว่าเฮ้ยพี่เนี่ยผมจะตัดได้ไหมถ้าลูกค้าโอเคเราโอเคแต่ถ้าลูกค้าไม่โอเคไม่เป็นไร
อืม อืม อืมครับ
เออแต่เพียงแค่เราอยากจะนำเสนอในสิ่งที่มันง่าย
ครับ
มันง่ายต่อการใส่แล้ว save เวลา save เงินของลูกค้าด้วย
อืมอืม
เพราะว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วอ่ะตัวเนี้ยคุณไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะ
ครับ อืมใช่
ใช่ปะล่ะจริงวันเนี้ยน่าจะสตาร์ทได้ละ
เอาจริงเหรออ้าวเวรกรรม
ใช่จริงๆผมต้องเริ่มทำตั้งแต่9 โมงแล้วแต่ว่าพอดีคุณหนึ่งไม่ว่างผมก็เลยต้องแบบต้องรอมาเริ่มทำเนี่ย
โอ้ย <laughs> งานเยอะ บอกงานเยอะดีบอกผมงานเยอะอย่าไปโทษผมด้วยโอ้โห
เนี่ย9 โมงผมไม่ได้ทำเลยเนี่ยผมเดินโดดเต๋รอคุณหนึ่ง
โอ้โหนะครับรู้สึกผิดอย่างเดียวเลยนะ
บ่ายสอง <laughs> หยอกหยอก
โอเค
อันนี้เขาเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนชุดตุ๊กตาเปลี่ยนอะไร
แล้วเดี๋ยว นะครับอ๋อเป็นของนอกเนาะ
ครับเขาโมโต้ค้าสามารถสั่งของข้างนอกมาให้เราใส่ได้
ครับ
โดยที่ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องซื้อของศูนย์หรืออะไรคุณซื้อของข้างนอกมาให้เราจัดการให้เราก็รับทำเราไม่ได้มีปัญหาอะไรหรือจะมาปรึกษากันก่อนว่าผมจะซื้อนั่นซื้อนี่มันจะใส่ได้ไหมอะไรเงี้ยก็มาถามก่อนก็ได้เราก็ยินดีให้คำปรึกษา
อ่า ครับอืม อืมอืม โอเค ได้ครับสุดท้ายมีฝากอะไรให้ถึงท่านผู้ชมที่กำลังจะตัดสินใจมา up stage เครื่องตัวเองให้มันมันขึ้น
จริงๆในยุคเนี่ยมันก็หลายอย่างนะ
อืม หลายอย่าง
บางทีมันค่อนข้างความ sensitive แบบมันเข้ามาเยอะขึ้น
อืม
บางทีการที่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ควรที่จะคิดให้มัน ทะลุไปแล้วว่ามันเฮ้ยเราโอเคกับสิ่งนี้ที่เราจะทำมันจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่า อ่าอ่า
เราอยากเราอะเป็นช่างก็จริงแต่เราอยากจะทำรถออกไปแล้วให้ลูกค้ารู้สึกว่า
ครับ
รู้สึกดีกับสิ่งที่ตัวเองได้เสียเงินไป
อืมอืมอืม
ได้ทำมัน
ครับ
แล้วได้ขี่มันเนี่ยผมก็อยากให้ลูกค้า
ครับ
happy ไม่ใช่ว่าคุณทำเครื่องไปแรงมากแล้วคุณกลับไปคุณรู้สึกว่าเฮ้ยโหรถแม่งขี่ยากขึ้นว่ะ
อืม
โน่นนี่นั่นมันก็เลยมันบางทีมันการทำพวกเนี้ยแม่งมันต้องตัดสินใจว่าเราจะทำมันแล้วนะ
อืม ครับ
มันไม่ใช่สต็อกแล้วคุณจะอยากได้ความนิ่มนวลแบบสต็อกเนี่ยคุณเลิกคิดไปเลย
อืม อ่า
ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
ถ้าตัดสินใจไม่ได้เลือกยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอะไรยังไงก็มาปรึกษาเราก่อน
ครับ
ลองเข้ามาคุยกันก่อนว่าทำยังไงยังไงได้บ้างหรือบางทีเราถ้าเรามีตัวอย่างจากรถที่เราทำไปหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
เราสามารถที่จะสตาร์ทให้ฟังได้หรือว่าให้เขาเรียกว่าให้ตัดสินใจได้ว่าอยากจะทำมันไหมหรืออะไรเพราะว่าเราก็พยายามที่จะตอบสนองลูกค้าให้มัน
ครับ อืม อืม อืม
ได้ทุกอย่างแต่ก็ไม่ทุกอย่าง
อ่า
บางอย่างเรา ก็ไม่มีที่จะให้ลูกค้าได้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง
อ๋อโอเค
อะไรอย่างนี้ก็จะมีทาง คุณหนึ่งนี่แหละที่
<laughs>
เหมือนกับตีแผ่ออกไปว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ
อ่า มันเป็นอย่างนี้ครับครับ
มันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ส่วนเรื่อง feeling ก็เดี๋ยวตามดูกันอีกทีเนาะ
ใช่ใช่เป็นอย่างนั้น
โอเคแล้วก็แต่จริงๆแล้วการทำรถแบบพวกนี้ออกมาเนี่ยเราก็อยากทำให้ตอนลูกค้าขี่แล้วยิ้มอ่ะ
ใช่อะไรอย่างนั้นดีกว่า
ไม่ใช่ว่า ทนขี่นะ
โอ้เหนื่อยเหนื่อยถ้า
ใช่ทนขี่นะมันเหนื่อยมาก
ทนขี่ลูกค้าเหนื่อยเราก็หนักใจ
อืม ขี่แล้วมันดีกว่ายิ้มสนุกกับมันดีกว่านะโอเคโอเคครับ
ขี่แล้วมันสนุกสนุกกับมันดีกว่าอะไรประมาณนี้
ตามนั้นครับแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันตอน
ได้เลย
สตาร์ทโอเคไป
โอเค ฝั่งนู้นเขาก็กำลังทำเครื่องอยู่กัน
ฝั่งนู้นนะ
ใช่
โอ้โหกล้องสั่นเลย ไม่รู้ตัว ทำอะไรครับพี่เต๋อ
เอียงเลยสอง
กำลังตรวจสอบความเสียหายอยู่ครับ
ครับ
มี <coughs> ปลุกคุณปู่อยู่
อ๋อพวกคุณปู่นะฮะ
คุณปู่ปีรถ
คือ
Evolution
แต่ส่วนมากแล้วเบหนึ่งเนี่ยรถใหม่ๆไม่ค่อยขึ้นเนาะ
ใช่
ขึ้นแต่รถเก่าๆนะครับ
คุณเพี้ยนคนตรงคุณป้ามันเยอะ
ใช่คือคนทำก็เพี้ยนด้วยนะ
ใช่
ส่วนมากพี่เต่าจะเน้นเบหนึ่งซะมากกว่านะฮะ
ใช่เพราะเบหนึ่งเนี่ยมันไม่ติดกับเบใคร
ใช่
พอไหลเหลือเราโยนทิ้งได้
<laughs>
น็อตเหลือเราโยนได้น็อตเหลือเราก็ น็อตเหลือแล้วก็เฮ้ยอะไรวะปุ๊บแล้วก็
เพ <laughs> กลองงเรง
หลังตู้จบเรื่องเงียบ
เรื่องเจ้าของเบว่าไงฮะ มีอะไรจะพูดไหมครับ
ทำไมข้างหลังน็อตเหลือเพียบ
<laughs> เก็บไว้ขายดิ
ขอใส่ไปด้วย
โอเค ก็ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีข้อมูลอะไรดีๆมีความรู้อะไรดีๆคอยติดตามกันครับสวัสดีครับ